สวัสดีครับมาโมชาแนลนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูการแข่งรถนะครับในตำนานของเกมมาเฟียนะครับ The City Lost of Heaven นะครับแต่ว่านี่เป็นภาครีเมคใหม่ Definition นะครับซึ่งเป็นฉากการแข่งรถในตำนานที่ทุกๆคนกล่าวขอนะครับว่ายากมากซึ่งภาคต้นที่ผมเล่นมายากจริงๆครับในการบังคับรถไม่ให้ไม่ให้มันหลุดอง มาดูกันนะครับว่าภาคนี้จะยากกว่าภาคที่แล้วหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นภาคเดียวกันเนี่ยครับเพียงแต่ว่ามันทำรีเมคใหม่ตัวต้นฉบับนี้ค่อนข้างจะบังคับยากในการบังคับรถนะครับรถแข่งเดี๋ยวมาดูนะครับว่าภาคนี้เขาจะปรับปรุงในเรื่องของการบังคับให้ให้สามารถบังคับได้ดีกว่าภาคตัวภาคต้นหรือเปล่ามาดูกันนะครับทุกคนก็มาให้กำลังใจนะครับ สองคนคู่เกลอประจำก็จะเป็นแซมกับพอลลี่นะครับสองคนนี้เขาซีกันอันนี้ไฟงก็คือเป็นเหมือนคุณซื้อคุณซื้อให้กับซาลีเอรี่นะครับนายใหญ่ของเราต้องชนะให้ได้เท่านั้นนะครับ

ทำเหมือนภาคต้นสบับเลยนะครับก็แต่ความละเอียดความสวยงามของภาพของสีของสกินของตัวตัวเรนเดอร์ภาพมันดีกว่ามากเลยนะครับเหมือนเขาปรับปรุงให้ให้มันไม่เป็นเหลี่ยมเพราะว่าภาคต้นนี้เป็นเหลี่ยมส่วนใหญ่ผมจะแรกๆนี้จะไปไม่ไหวนะครับอยู่หลังทุกทีเดี๋ยวมันจะไม่มาตีตื้นนะตอนทีหลังนะครับ ต้องอัดไปก่อนเพื่อจะแซกแรกให้ได้จะแซกให้ได้นะครั โค้งนี่แหละครับที่ว่าทำหลุดโค้งขึ้นมาเยอะการบังคับก็ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับจุดนี้ต้องค่อยๆพยายามประคองรถให้ได้ส่วนใหญ่ถ้าแซงได้แล้วก็หายห่วงนะครับมาถึงแซงจุดนี้เป็นจุดที่เนี่ยครับรถจะกระโดด ภาคที่แล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับหมายถึงตัวต้นฉบับตอาประคองรถให้ดีโอ้ยชนชนชนแซงไปแล้วแซงไปห้าคันบนล้อยางนะครับ คนล้อยางคนล้อยางดูว่าจะตีตื้นได้ไหมนะครับเจสสัสมีผู้เมีประคองรถเร่ีที่สุดเ มนาวพยายามจี้ติดให้ได้นะครับตรงนี้ต้องตีคมให้ดีๆเลยนะครับมากโอเครถคันที่หนึ่งล่วงแล้วนะครับ ต้องอยากให้มันแซงต้องพยายามมีมีว้อยากให้แซงนะครับมีต้องมาคลองรถให้ดีนะครับเพราะทางคองมีหลุดง่ายตัดความเร็วแล้ว m a e เราวค่ไปแซงเงาข้างหน้านะครับจุดที่ว่าเขาชะลอรถกันนี่จุดนี้เขาจะชะลอรถกันนะครับ แล็บที่3มแล็บที่3แล็บสุดท้ายรอบที่3นะครับต้องตีตื้นครั้งที่1ให้ได้ โอเคเขาเขาล่วงไปนะครับตอนนี้ผมนำที่1นิดเดียวอัดให้เต็มที่เลยนะครับแบบท้ายพอดีชนะแล้วโอเคนะครับได้ที่หนึ่งแล้วนะครับชนล้อ,อยางไปล้อ,อหนึ่งห่องอยังไงก็ต้องชนะให้ได้นะครับเพราะว่าทางดอน ได้เหมือนกับว่าประมาณว่าได้ได้รับปากสัญญาอะไรประมาณว่าต้องชนะทีมเขามีคู่แข่งดีนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามมาโมชแน,นลอย่าลืมกดไ like, <Hey, S 1> ลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับทุกคนดีใจกันมากเลยวินเซนโซก็คือคนที่จะหาปืนให้ลูคัสก็คือคนที่แซงรถหรืออะไรอย่างงี้ที่ว่าเอารถไปขาย hey, <Tommy! S 1> ให้เราได้นะอันนี้ทอมมี่เราเป็นตัวเองนะครับ ข้างหลังนี้เป็นซาร่านะครับก็คือจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็เป็นแฟนของเราครับเป็นลูกสาวของของลุยจิลุยจิที่ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่พรัวนะครับที่แอปบอสเราบอสใหญ่เราสาลร์เลเป็นหัวหน้าใหญ่ของเราทุกคนดีใจกันมากเลยเขาเขาชนะได้เงินเยอะนะครับเพราเหมือนเขาไปโม้แล้วก็ไปอะไรหลายๆอย่างว่าเขามีลูกทีมดีแล้วเขาก็ชนะแน่นอน ซึ่งพวกมาเฟียพวกนี้ค่อนข้างจะลงทุนหนักครับในการในการาพนันท้าพนันส,สักสีค่อนข้างสูงครับเลยแพ้ไม่ได้ <c oughs> แพ้แล้วเสียหน้ามากเลย <c oughs> โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ Congratulations, hero. Nah, big yeah, just got lucky's o well I had my money on the other guys so drinks are on you <clears throat> there. Now you're ready for the pictures.